สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงแก้วกัญญาหญิงเอมแก้วสุวรรณนะคะ วันนี้ฉันจะมารีวิว สนามเด็กเล่นของเด็กน้อยอนุบาลนั่นแหละค่ะ ไปลุยกันเลย อาคารเรียนของเราก็ไม่ไกลจากสนามเด็กเล่นของเราเลยนะคะ ลุย ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ เราเอ้ยสนามเด็กเล่นของโรงเรียนบ้านกัวสูงหันไปค่ะ หันมาเลยค่ะ โรงเรียนเราเหมือมีเด๋อเด้งดังให้เล่นด้วยนะคะ สนุกมากค่ะ ไปค่ะ แล้วก็มีสะพานลอยให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ สูงประมาณ1 เมตรค่ะ ไม่สูงมากนะคะ แล้วเราจะไปรีวิวชิ้นต่อไปนะคะ แล้วก็มีชิงช้าที่หักแล้วนะคะ ให้เด็กๆเล่นได้นะคะ อย่างเช่นเล่นแบบนี้เอา โอ้ขึ้นเอานะคะ เราจะขาสอดขึ้นแบบนี้ แล้วก็เอ้ยสอดขึ้นได้แหละค่ะขอบคุณค่ะ แล้วก็มีวงล้อให้เด็กๆวิ่งเล่นด้วยนะคะ สนุกมากค่ะ แล้วก็มีมากมายหลายสีให้เล่นนะคะ สีมันถลอกนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะ